อย่างเดียวเองนะไม่ได้ปรุงอย่างอื่นเลยเพราะว่ารสชาติอร่อยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเราเคี่ยวไว้นาน ลืมบอกไปนะคะว่าตีนไก่เปื่อยมากเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเส้นของเรา ก็ใส่เส้นนะคะ เอาเท่านี้พอนะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะ ใส่ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ทำก๋วยจั๊บทานค่ะ นี่ก็เป็นเส้นที่เราลวกไว้แล้วนะคะเป็นเส้นหมี่ขาว
กินแล้ว ตักมาแล้วนะคะ เราก็มากินกันนะคะ
นั่งนอกไหน
มีผักกระหล่ำแล้วก็มีผักชีค่ะนี่ค่ะหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะ แล้วก็ยังมีกระเทียมเจียวด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะเส้นของเรา ก็ใส่เส้นนะคะ เอาเท่านี้พอนะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะ ใส่ค่ะ เรานะคะเดี๋ยวเราไปนั่งทานกันนะคะทุกคน นี่นะคะสีสันน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ
ได้เวลากินแล้วค่ะ ได้เวลา
นี่นะคะเส้นของเรา ก็ใส่เส้นนะคะ เอาเท่านี้พอนะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะ ใส่ค่ะ
ฝุ่นงั้นเมื่อวานเขาขัดนั่นน่ะ
นี่นะ ให้ดูนะ ดูไอร้อนนะ กินก่อนนะคะทุกคน
นี่นะคะเส้นของเรา ก็ใส่เส้นนะคะ เอาเท่านี้พอนะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะ ใส่เดี๋ยวเราจะไป ทานกันค่ะทุกคนไปค่ะเป็นก๋วยจั๊บตีนไก่นะคะวันนี้ นี่ค่ะ น้ำ มีน่องมีเลือดนะคะ นี่จ้ะ แล้วก็เอาน่องเดียวพอนะคะเพราะเราชอบทานตีนไก่ค่ะเดี๋ยวตีนไก่เยอะๆนะคะชอบทานนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปปรุงกันนะคะทุกคน พอแล้วค่ะแค่นี้เยอะแล้วนะคะนี่ นี่นะคะให้ดูใกล้ๆนะ มีพริกไทยด้วยนะคะใส่พริกไทยไปด้วย เรียบร้อยนะคะสำหรับก๋วยจั๊บ
ร้อนร้อนร้อน
มีคนแซวนะคะบอกว่าถ้ากินอยากกินร้อนๆก็นะคะ ก๋วยจั๊บของเรายังไม่มีเส้นค่ะเดี๋ยวไปใส่เส้นก่อนนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาส่งกำลังใจเข้ามาทักทายกันแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยค่ะที่เข้ามาสนับสนุนนะคะวันนี้บ๊ายบาย
ฝุ่นงั้นเมื่อวานเขาขัดนั่นน่ะ
นี่นะ ให้ดูนะ ดูไอร้อนนะ กินก่อนนะคะทุกคน
เส้นเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ใส่ผักชี แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานกันค่ะทุกคนไปค่ะ เป็นก๋วยจั๊บตีนไก่นะคะวันนี้ นี่ค่ะ น้ำเรานะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งทานกันนะคะทุกคน นี่นะคะ สีสันน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ
ได้เวลากินแล้วค่ะ ได้เวลา
นะคะ ก๋วยจั๊บของเรายังไม่มีเส้นค่ะ เดี๋ยวไปใส่เส้นก่อนนะคะ มีผักกระหล่ำแล้วก็มีผักชีค่ะ นี่ค่ะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะ แล้วก็ยังมีกระเทียมเจียวด้วยนะคะ นี่ค่ะ
กินแล้ว ตักมาแล้วนะคะ เราก็มากินกันนะคะ
นั่งนอกไหน
อย่างเดียวเองนะ ไม่ได้ปรุงอย่างอื่นเลย เพราะว่ารสชาติอร่อยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่านี่นะคะ เส้นของเรา ก็ใส่เส้นนะคะ เอาเท่านี้พอนะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะ ใส่
ร้อน ร้อนนะ
ออกจากกินร้อนๆก็อย่าเป่า
ที่เข้ามารับชม เข้ามาส่งกำลังใจ เข้ามาทักทายกัน แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยค่ะ ที่เข้ามาสนับสนุนนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ เราเคี่ยวไว้นาน ลืมบอกไปนะคะว่าตีนไก่เปื่อยมากเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เรานะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งทานกันนะคะทุกคน นี่นะคะ สีสันน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ
ได้เวลากินแล้วค่ะ ได้เวลา
นี่นะคะ เดี๋ยวตักก่อนค่ะ ตักเสร็จแล้วเราค่อยไปปรุงกันนะคะ นี่นะ ตีนไก่เยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าเราชอบอนี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆนะ มีพริกไทยด้วยนะคะ ใส่พริกไทยไปด้วย เรียบร้อยนะคะสำหรับก๋วยจั๊บ
กินแล้ว ตักมาแล้วนะคะ เราก็มากินกันนะคะ
นั่งนอกไหน
มีผักกระหล่ำแล้วก็มีผักชีค่ะ นี่ค่ะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะ แล้วก็ยังมีกระเทียมเจียวด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ฝุ่นงั้นเมื่อวานเขาขัดนั่นน่ะ
นี่นะ ให้ดูนะ ดูไอร้อนนะ กินก่อนนะคะทุกคน
นี่นะคะ พอแล้ว เดี๋ยวเอาตักตีนไก่ก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ มีตีนไก่ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ทำก๋วยจั๊บทานค่ะ นี่ก็เป็นเส้นที่เราลวกไว้แล้วนะคะ เป็นเส้นหมี่ขาว นี่นะคะ เส้นของเรา ก็ใส่เส้นนะคะ เอาเท่านี้พอนะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะ ใส่
ฝุ่นงั้นเมื่อวานเขาขัดนั่นน่ะ
นี่นะ ให้ดูนะ ดูไอร้อนนะ กินก่อนนะคะทุกคน
เราเคี่ยวไว้นาน ลืมบอกไปนะคะว่าตีนไก่เปื่อยมากเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะอย่างเดียวเองนะไม่ได้ปรุงอย่างอื่นเลยเพราะว่ารสชาติอร่อยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าก๋วยจั๊บตีนไก่ของเรา พร้อมแล้วค่ะ เราจะเอาผักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะแล้วเราก็เอาน้ำก๋วยจั๊บใส่ไปก่อนเราค่อยไปใส่เรานะคะเดี๋ยวเราไปนั่งทานกันนะคะทุกคน นี่นะคะสีสันน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ
ได้เวลากินแล้วค่ะ ได้เวลา
สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้ทำก๋วยจั๊บทานค่ะ นี่ก็เป็นเส้นที่เราลวกไว้แล้วนะคะเป็นเส้นหมี่ขาว มีน่องมีเลือดนะคะ นี่จ้ะ แล้วก็เอาน่องเดียวพอนะคะเพราะเราชอบทานตีนไก่ค่ะเดี๋ยวตีนไก่เยอะๆนะคะ นี่นะคะเส้นของเรา ก็ใส่เส้นนะคะ เอาเท่านี้พอนะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะ ใส่เส้นที่หลังเนื่องจากว่า เรากลัวผักไม่สุกนะคะเราชอบทานผักสุกค่ะเส้นเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ใส่ผักชี แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ เส้นเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะใส่ผักชี แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ
กินแล้ว ตักมาแล้วนะคะเราก็มากินกันนะคะ
นั่งนอกไหน
มีผักกระหล่ำแล้วก็มีผักชีค่ะนี่ค่ะหั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะ แล้วก็ยังมีกระเทียมเจียวด้วยนะคะนี่ค่ะแค่อย่างเดียวเองนะไม่ได้ปรุงอย่างอื่นเลยเพราะว่ารสชาติอร่อยอยู่แล้วนะคะเพราะว่าเส้นที่หลังเนื่องจากว่า เรากลัวผักไม่สุกนะคะเราชอบทานผักสุกค่ะเรานะคะเดี๋ยวเราไปนั่งทานกันนะคะทุกคน นี่นะคะสีสันน่ารับประทานแบบนี้เลยค่ะ
ได้เวลากินแล้วค่ะ ได้เวลา
เส้นที่หลังเนื่องจากว่า เรากลัวผักไม่สุกนะคะเราชอบทานผักสุกค่ะถ้าเราเคี่ยวไว้นาน ลืมบอกไปนะคะว่าตีนไก่เปื่อยมากเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะแค่อย่างเดียวเองนะไม่ได้ปรุงอย่างอื่นเลยเพราะว่ารสชาติอร่อยอยู่แล้วนะคะเพราะว่า นี่นะคะเส้นของเรา ก็ใส่เส้นนะคะ เอาเท่านี้พอนะเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะ ใส่
กินแล้ว ตักมาแล้วนะคะเราก็มากินกันนะคะ
นั่งนอกไหน
สวัสดีทุกคนค่ะวันนี้ทำก๋วยจั๊บทานค่ะ นี่ก็เป็นเส้นที่เราลวกไว้แล้วนะคะเป็นเส้นหมี่ขาว มีน่องมีเลือดนะคะ นี่จ้ะ แล้วก็เอาน่องเดียวพอนะคะเพราะเราชอบทานตีนไก่ค่ะเดี๋ยวตีนไก่เยอะๆนะคะถ้าเราเคี่ยวไว้นาน ลืมบอกไปนะคะว่าตีนไก่เปื่อยมากเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ พอแล้ว เดี๋ยวเอาตักตีนไก่ก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ มีตีนไก่ เดี๋ยวเราจะไปทานกันค่ะทุกคน ไปค่ะ เป็นก๋วยจั๊บตีนไก่นะคะวันนี้ นี่ค่ะ น้ำมีผักกระหล่ำแล้วก็มีผักชีค่ะ นี่ค่ะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะ แล้วก็ยังมีกระเทียมเจียวด้วยนะคะ นี่ค่ะ เส้นเสร็จแล้ว เรียบร้อยค่ะ ใส่ผักชี แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ
ร้อนร้อนร้อน
มีคนแซวนะคะ บอกว่าถ้ากินอยากกินร้อนๆก็นี่นะคะ เส้นของเรา ก็ใส่เส้นนะคะ เอาเท่านี้พอนะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไปนะคะ ใส่มีผักกระหล่ำแล้วก็มีผักชีค่ะ นี่ค่ะ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะ แล้วก็ยังมีกระเทียมเจียวด้วยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเราเคี่ยวไว้นาน ลืมบอกไปนะ